สวัสดีครับป๋าโก้ลำเพลิน Official มากครับผมป๋าโก้สุริโยบันทา นับมือโก้ไปหนาเงินสิใส่ก็แฮง
แห้งไร
หลายหลายแฮงหลาย
อันนี้ผมไปว่านแหมาพี่น้องเอ
พอ้อาทิตย์ก็ตื่นแล้วครับเตรียมแล้วครับ
ยไป
เตรียมไปเสด็จรถแห่แล้วครับ
ว่านแป๊บเดียว
บ่ายสามครับ
ไอ้ที่ถามอาจารย์ใจว่าที่
เดี๋ยวไปฟอดรถแห่ครับ นี่ครับมื้อนี้โมเมนต์กุก
ผมเชื่อได้เลยว่าอาจารย์ใจต้อง
โมเมนต์กุก กุกไอ้ <coughs> โมเมนต์กุกคุณบูดได้มื้อนี้ครับ
เอออาจารย์ เพราะ
เป็นกุกคุณใจแหละครับมีเนาะ
ปลาหนึ่ง อาจารย์หนึ่งมาดิ พอพอมักนี่ปลาปลาตัวนี้พ่อที่ชอบมากเลย เนี่ย
วันนี้เสนอเมนู
ไหนต้มส้ม
กุกคุณใจวันนี้เสนอเมนู
นี่ละ
ผ่าครับ
อันปลา
ก้อย
ผ้า
บ้านได้
ก้อยสุกก้อยสุก
หมู
ผ่าหมูครับ
พี่บ้าเขาจะบ้านเหี้ยเนี่ยบ้านได้ปลาเนี่ย
โอ้เห็นเราเอาผ้าหั่นกะกะผ้าครับมื้อนี้ครับ
ได้เงือดไหล
ผ่า
ไอ้ไม่เอก
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่มีดเราก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ
เอกลุกไป ลุก
ลุกไปใส่
มีดหมอนี่ครับพี่น้องนี่คันบ่แม่นมีดหมอเฮ็ดบ่ได้เด้นี่
แม่นครับ
เอาไปบูก่อน
เฮ็ดมาจาก ตระกูลเจ็ดประสาท
โอ้มีดเราเก็ดประสาทเด้พี่น้องนี่ว้าย
แม่น
ดิบที่ว่าฟังเว้านี่คำว่าผ้าผ้าเพ้อๆนี่
ผ่าผ่าเผิด
โอ้ยกินนำได้บ่น้อกินบ่ได้ก็คั่วแล้วพี่น้อง
ก็คือว่าขัวเฮ็ดสุกก่อนครับ
ฮะ
เฮ็ดสุกแล้วจั่งมา
โอ้เฮ็ดสุกแล้วใส่เลือดพร้อมแม่นบ่
แม่น
ปาดเลือดเฮ็ดจั่งใดสุกมันมันสิเป็นตากิน
เอาเลือดเราก็ใส่สดโลดครับ
โอ้เลือดใส่สดครับ
บ่เป็นหยังกัน
ผมถามอาจารย์ใจครับหนึ่งด้วยครับ
แหม
อาจารย์ใจจะกินหมูหรือกินเนื้อ
อืม
ฮะ
เอาหมูหรือจะเอาเนื้อ
เอาเนื้อครับ
เอาเนื้อ
ครับ
เนื้อกำลังมาบ่เกินเกินชั่วโมงมาอีกสองโล
บ่เกินหกทุ่มได้กินเนื้อ
บ่เกินหก
บ่ต้องเล่นนะถ้ากินถ้ากินเนื้ออยู่นี่นะบ่ต้องเล่นดอกดนตรีน่ะ บ่ต้องเป่าดอก
เพราะว่า มันกำลังขี่มอไซค์มา
อืม แม่นบ่สากบ่ต้องเป่าดอกมื้อนี้
เพราะว่าเจ้าของไอ้ เจ้าของไอ้น้องน้องเจ้าภาพเอามาให้
โอ้โอ้เพิ่นเอามาให้แม่นบ่
โดยเอามาให้ผมโดยเฉพาะ
ครับครับครับ
เอกอะ
เอาเอาให้เอาให้เอาให้ผมโดยเฉพาะผู้อื่นบ่ได้กินแล้วก็ซั่น
เอกเว้ยเอก นี่ ค่าปลุกอาจารย์ใจ อันนี้ค่าปลุกอาจารย์ใจเลยนี่
โอ้มีค่าปลุกอีก
ครับปุ๊บเพิ่น
ค่าปลุกมาเฮ็ดลาบหมู
เอาเขาเห็นให้เบิ่งแล้วเนี่ย
อืม
เออเพราะว่าผมมีให้เฮ็ด
ฮะ
เขาเห็นให้เบิ่งแล้ว
เพิ่นนอนเพิ่นนอนน้ำลายยืดอยู่
เฮ็ดบ่เป็นเฮาเฮ็ดบ่เป็นแนวนี้เฮ็ดบ่เป็นมันมันสิ
เห็นให้เบิ่งแล้ว
เล่า
พอน่ะมันบ่พอเด้นั่น
บ่พอกระจกไง
เออโอ้ยมึงมึงอย่าสิเว้าเป็นหลายมึงอย่าสิเว้าเป็นหลาย
ตา
โอ้กูย้านกูด่าคนออก
ได้ออกไลน์
ช่องอยู่นี่ ด่าคนออกช่องซะเนาะฮะ
ด่าเลยด่าเลยด่าเลย
โอ้ บักภาคมึงเอ้ย
ภาคกระดาวบ่สุกตัว
เอ้าแม่นบ่
ไปไปไป
ฮะ
อีภาคเนาะ
ตายห่าแล้วว่าสิด่ามันแสดงว่าให้มันเป็นบักภาคให้เป็นพระเอกเลยดีกว่าซะ
โอ้ยพระเอกหนังพุ่นเนาะ
โอ้ยตายเลยพลาดแล้วพี่น้อง
มันนำหาดาวบ่สุกซั่น
โอ้ยเอาพี่น้อง
ไปแม่ไปแม่อีก
เดี๋ยวผมสิห้องท้องก่อนพี่น้องกลัวสิได้กินนี่ก็สิ อีกชั่วโมงหนึงมาพ่ออาทิตย์ห้องท้องได้เฮา นี่อาหารเฮาอาหารหลักเฮา จังได๋ก็เอาห้องท้องไว้ก่อนเด้มันสิเป็นลมเด้เบาหวานสิขึ้นเด้
ฮะ
ย่างไปแป๊บเดียวถ่ายยัง
ไง เอากำลังถ่ายคลิปอยู่นี่
เอาอันนั้นนะเอา
สวัสดีครับ
เอาช่องได้นี่ช่องเอกดีเข็ม
บัวครับยุบไปแล้วครับ
โอ้ช่องนั้นเจ๊งไปแล้วบ่ฮะ
ที่ห่านซอรอไหม
เอามึงว่าให้กูบ่สลอบักห่านี่
บอกผู้ใดวะ
โอ้มันด่าพร้อมเลย
บอก บอกแห้งใจดำ
โอ้บักปอบนี่
มันบัวถากเลย
เออ
พ่ออยู่บวช
ขี้ข้านสลอเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้มันมาว่าหมู่สลออีก
เอาเงินให้เราไปซื้อนั่นน้ำเนี่ย ซื้อหอซื้อข้าวคั่วพริกผงอ่ะ
โอ้ บักห่านี่
บ่ได้โทรหาไอ้ซื้อมาเดี๋ยวไปโม่ไส้เห็นเอาซื้อมา
ลดจากตำแหน่งพระเอกของช่องเหลือเป็นตัวประกอบซะเนาะ
เองไปซื้อน้ำมาก่อนเอง นี่
ขออนุญาตเด้อลูกๆนอนอยู่ครับใส่เสียงแหน่จักหน่อยครับคันบ่ใส่เสียงก็สิว่าถ่ายหยังคือจมอยู่ปุ้มๆเนาะบ่ได้ใส่เสียงจักหน่อยครับพี่น้องครับเอาซีมเอาล่ะบัดนี้ครับ
ขาปลุกเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้องบ่ได้มาปลุกเราเราบ่เคยตื่นจักเทื่อเด้
ครับ ลูก ลูกนอนอยู่ขอขออนุญาตเด้อลูกเด้อพ่อขออนุญาตจักคลิปแหน่
คนที่ปลุกเราได้คือมีผมนี่ล่ะปลุกได้
อืมอืม
แต่ว่าต้องมีหยังมาล่อเรานำเด้มันบ่ได้ว่าจะปลุกสี่ทุ่มห้าบ่ได้อาจารย์ใจ
อืม
บ่ได้ครับบ่ได้
จะมาปลุกสี่ทุ่มห้าบ่ได้เด้ขนาดขนาดเบาอีกยังบ่มากล้าปลุกเนาะ
บวชบ่ได้
เบิ่งมันก่อนนะถ่ายเลาคัดๆก่อนนะถ่ายเลาชัดๆก่อนนะนี่พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะคืออาจารย์ใจครับสมชื่อเด้ครับ
อีโทษ เมื่อคืนนี่มันเป่าเพลงน่ะม่วนม่วนตัว
นี่
เพลงหยังก็สมอันนี้ก็สมศรีบ่
นี่บ่ครับว่าอาจารย์ใจแซกหวานบ่หวานแต่แซกเด้ครับ
สมศรีครับ
บ่ได้แซก
เออ
แซกหวานเด้แซกน้ำท่วม <laughs> ต้องเข้าใจนะครับว่าหยังคือน้ำท่วม
โอ้ หมูครับพี่น้องหมู
น้ำท่วมแซกครับ
มีหยังแหน่บ่หมูครับหมูเด้อพี่น้องหมู
มันกำลังมีกับข้าวกับน้ำ
อ๋อได้แต่ได้แต่ผักได้แต่หอมมาครับเดี๋ยว
ปลุกเหล้ามีกับข้าว
เอกดีเข็มเข้าไปในตลาดก่อนสิได้หยังมาล่ะแต่ที่แน่ๆนี่น้ำใสๆครับน้ำรองคอต้องมีครับ
น้ำรอ
แม่นน้ำใสๆครับต้องลองมีครับ
พอข้อยก็นอนไกลบ่ได้แต่โดนปลุกคนเดียวตื่นเบิดบาด
อืม
เสียงดังกว่าหมู่เนาะแต่ปัญหาอยู่ว่าพ่อขนของไปแล้วบ่ไปแล้วเอารถเข็นเลยนะ <laughs> นี่เราต้องมีรถเข็นคันเล็กนี่พ่อ
โอ้ยคลิปนี้
คันหน่อยทิ้งไว้ในรถ
คลิปนี้สิมีแต่ซอยเนื้อเอ้าพี่น้องเดี๋ยวต่อครับเดี๋ยวให้
เนาะ
อันนี้ก่อนเดี๋ยวให้เอา
ต้องมีคันเล็กด้วยมึงจะไว้ได้ดีได้ไว้ตรงนั้น
เครื่องมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่ทันได้จบเด้อพี่น้องครับ
เก็บของ
บ่แล้วนะ
พี่น้อง
ฮะ
สรุปแล้วไฟบ่ต้องแล้วพี่น้องครับเอาสูตรใหม่แล้วไฟบ่ต้องแล้วเพราะอาทิตย์ว่าบ่ทันใจว่าซั่น
ย่างไปยังบ่
โอ้
ย่างยังยังนั่นดิเอาน้ำ
โอ้กินฮอดน้ำเปล่าบัดนี้พี่น้อง
ฮะ ใช่ครับมาดูให้พอใจก็พี่พอใจ
กินน้ำเปล่าพร้อม
พอใจนะ
กินน้ำเปล่ากันยังกินตัวนี้ได้พี่น้อง
แซ่บ
โอ้ย
แซ่บ
ไฟบ่ต้องเลยว่าซั่นซ่าบ่ทันใจ
บ่ทันใจบ่ทันใจ
โอ้ยบ่ทันใจ
สุดยอดแล้ว
ไปบ่ทันใจพี่น้อง
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อครับแนวนี้คือเอิ้นหยังนี่พี่น้องครับโอ้ยแซมก็พอแซมบัดนี้แนวนี้หมอลำหมอลำมากินครับพี่น้องครับ <laughs>
มันหมอลำกับมัน
โอ้ย หมอลำมักกินแรงแนวนี้เด้
มันหมอลำกับมัน
อืม เออ แซมว่าคือบ่เอาเป็นลูกเต๋าว่าซั้น
อืมน่าสนใจ
ปกติอยู่บ้านนี่ไล่เข้าปากเป็นตัวเลยบ่แซม
นะครับ รถ
กินอยู่ตรงหน้าบ่ได้เด้
เมืองหน้าไล่ไล่ต้อนรถ
<laughs> เห็นอยู่
ตอนมาบีบักเน่าหวดหลังเลยบักเน่าหวดหลังดูปล่อยยางเรียนเลยอาปาก
ถุง